มาออกแล้ว ขณะนี้ ล็อกโก้เป็นตัวนำไปสี่ขณะนี้คุณศิรวิทย์ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วคุณศิรวิทย์เป็นตัวนำธนูเงินเป็นตัวที่สองล็อกโก้เป็นตัวที่สาม ที่โค้งไปสามขณะนี้ ล็อกโก้ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำคุณศิรวิทย์เป็นตัวที่สองธนูเงินเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นฮ่องเต้ที่โค้งไป10ออกทางตรงขณะนี้ คุณศิรวิทย์ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำล็อกโก้เป็นตัวที่สองธนูเงินเป็นตัวที่สาม ขณะนี้คุณศิรวิทย์เป็นตัวนำคู่กับล็อกโก้ ขณะนี้คุณศิรวิทย์เป็นตัวนำคู่กับล็อกโก้ ขณะนี้คุณศิรวิทย์เป็นตัวนำล็อกโก้เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่6คุณศิรวิทย์ หมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 3.22 วินาที ล็อกโก้หมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 3.40 วินาที ธนูเงินหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 4.85 วินาที